สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Saendee Channel นะครับ นี่พามาดู SANY SY สามห้าครับ กำลังจะขึ้นเทรลเลอร์ครับ โอ้แรงจัดเลยตัวเดิน มาดูกันว่าจะขึ้นท่าไหน เขาเคลียร์อย่างนี้เลยนะ โอ้
อะไรง่ายๆ มันหนักเนาะ
ใช้คานรถเลยบอลคานหน้า มาดูกันว่าจะเคลียร์ได้หรือไม่ได้ สุดครับสุด คนเหยียบไม่ลงป่ะ คนเหยียบไม่ลงป่ะ หนักขนาดนั้นนะ จะเลยทำเองฮะนี่ดูทรง
ทำเองทำเอง ดูแต่ล้อหกล้อเนี่ย
โอ้ยขี่กันเลย สุดจริง โอ้น้ำ โอ้ เส้นไม่ถึงบ่นี่เหยียบน้ำนี่
อะไรนะ
สงสัยเส้นไม่ถึง
เออเดี๋ยวถึง
เขาเดินขึ้นเลยป่ะ เดินไปรถใหญ่ไหม
เดี๋ยวใหญ่เลย รู้เรารู้นะ วันมาวัน
มันไม่รู้
วันรถติดโอ้ยพี่ลงตอรี่แต่เช้านู่น
ไม่รู้เพิ่งดูตอนเย็นเองเมื่อวานเพิ่งจับโทรศัพท์ตอนเย็นเอง
รถติดอ่ะค่อยลั่น
โอ้เดินขึ้นเลยครับ อ๋อทำไมเขาข้างหลังขึ้น ทำไมเขาข้างหลังขึ้น
ฮะ
ทำไมเขาข้างหลังขึ้น
ไปสูตรไปสูตร
ถ้าถ้าขึ้นถ้าขึ้นข้างหน้าไม่ฟรีนะ
เราถนัดแบบนี้
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว ถ้ารถใช้ขึ้นข้างหลังนี่ไม่ได้หรอก
เขาจะเอาให้เขาไหมได้มั้งไอ้พานไทยอ่ะ กลัวมันไหล
อ่าใช่ อ่าใช่ ไม่ไรหรอกมันไม่เหมือนรถเกี่ยว
อืม อ๋ออะไรเกิดขึ้นได้
รถเกี่ยวพวกผมนี่ถ้ารถรถใหญ่นี่ทุกคัน
เออ อืม
ไม่มีที่ล็อกแท็กดับเครื่องปุ๊บ ตัวเดินว่างหมดเลย
ว่างเลย
ว่างหมดเลยไม่ล็อก แต่แมคโครนี่ล็อก ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์เลยนะครับ ขอบคุณครับ